ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ของใครแป้งมาแล้วแม่ซื้อให้หนูแล้ว นี่มีอันนี้ด้วยของหนู นี่ไง ของหนูนี่มีแป้งพับแป้งแป้งพับ ขอบคุณค่าก่อน จ้า ข้างนี้ด้วยนั่งลงก่อนเดี๋ยวเพิ่ง นั่งลงก่อนขอบคุณค่าก่อนเฮ้ยตบหน้าแม่เลยเหรอขอบคุณค่าโอ้ยแป้นแม่ จุ๊บแม่ยังจุ๊บแม่ก่อนจุ๊บก่อนเร็วๆจุ๊บก่อนทำไงอืม นี่นี่แม่แต่งหน้าให้รู้แล้วแม่แต่งหน้าให้นี่อ่ะ โอ้โหทำตาปิ๊ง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 อืมรู้แล้วอ่ะอันนี้ทาปากเขียนคิ้ว เว้ย แป๊บหนึ่ง คอยก่อนไม่คอยเดี๋ยวพึ่ง รู้แล้วอันนี้ทาให้แล้ว วุ่นวายจริงๆอ่ะเขียนคิ้ว เขียนคิ้ว อืม อืมเขียนให้แล้ว ทาปาก เอาสีอะไรสีนี้เหรอ เอาสีนี้ใช่ไหมสีนี้ใช่ไหมโคชัวร์ ชัวร์ใช่ไหมชัวร์อ่ะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆสิลูกอยู่เฉยๆ อือสีสวยจังเลย ไหนดูสิ เดี๋ยวพึ่งสิเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งอ่ะ นี่แม่ค้าดูให้แบบสี ไม่ค่อยมีอันตรายนะเด็กเล่นได้เด็กทาได้สวยอะ ไหนไปดูดูพ่อที่สวยยัง อันนี้ก็มี อันนี้เขาบอกว่าสีแดงสด ใช้แพงกว่าแม่อีกนะ หืม ใช้ดีกว่าแม่อีก นี่แม่แกะให้แล้วคอย คอย คอยอยากได้ก็ต้องคอยใจเย็นๆรู้แล้วว่าสวยเดี๋ยวก็สวยแจ๊บนึง นี่ไงอันนี้หอม หืมหอมจริงสตรอเบอรี่ด้วย อุ้ยหอมจริงหอมจริงกินไม่ได้นะอันนี้มันลิปสติกนี่นี่ อือหือนุ่นนุ่น อืม หอม อือหือดมใหญ่ อันนี้ของหนูเอาไปเลย ขอบคุณค่าก่อนนั่งลงขอบคุณค่าดีนั่งลง จุ๊บแม่ใหม่อ่ะจ้า ซื้อให้แล้วนะงวดหน้าขอรางวัลที่หนึ่งนะคะเฉียดวันที่สองเป็นนิดเดียวขอรางวัลที่หนึ่งโอเค แท็กก่อน นั่งลงนั่งลง นั่งลงแท็กก่อน จ้า นี่ นี่มางี้ มางี้ ทำดีๆ ทำดีๆอ่ะของหนูเอาไปของหนูเอาไป เอาไปเออ ไปเอาแต่งสวยนอนแต่งสวยเลยลูก นอนแต่งสวยไปไหนไปหาพ่อเหรอ ไปไหนเอาไปไหนเอาไปซ่อนแล้วมั้ง ไปแล้ว เอาไปแล้ว อ่าเอาไป ของเธอ ของเธอต้องต้องแย่งแม่ลดด้วยบังคับด้วย นอนนอนเฝ้าไปเลยนะ อ่ะ ซื้อให้แล้ว